น่ากลัว
ตอนนี้เป็นตัว มึงก็เป็นลกนั่นแหละ เอาเพิ่งจะมา
ไม่มีเขาโสดน่ารัก
อืม
ขอโทษนะครับที่ผมอ่ะล่วงล้ำเข้ามาพอดีได้ฟังเสียงเพลงจากคุณน่ะผมนึกว่ามีการประกวดร้องเพลงที่ไหนเสียงเพราะจังเลย
ไม่ได้มีประกวดฟ้าหญิงฉันร้องเพลงเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว ก็เห็นนึกว่านึกว่าเป็นแดนเซอร์
ไม่ใช่ชุดฉันเองเดี๋ยวแล้วเข้ามาได้ไงอย่างเนี้ยในสถานที่เนี้ยเขาห่วงห้ามเข้ามาได้ไงเนี่ยฮะ
ผมหลงทางมานะครับ
หลงเหรอ
ไม่รู้ว่ามายังไงมาถึงที่นี่
หลงมาถูก
ไปบอกเขา
ทาง ทำไมอ่ะ
ไปไปละ
อย่าไปบอกเขาว่าเราเป็นใคร
ตอนนี้
ไม่ได้เหรอ
มา
เรามาถึงเมืององค์จักรพรรดิ
อ่าฮะ
ก็ตกใจกลัว
น่ารักดีนะ
เข้าใจ
กลางทาง
เข้าใจอยู่
ชิว
ช่วงนี้เดือนสิบสองชิวๆ
ๆเฮ้ยบ้าฉันคนนะไม่ใช่สุนัข
ไม่ได้พูดพูดเอง
โอ้หญิงเขากระซิบอะไรกันนะเขาจะจะรักกางเกงในเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จะ จะทำไงอยากอยากจะรู้จักชื่อเขา
กระซิบระวังนะ
การที่เราจะคุยกับผู้หญิงนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเล่น เฟซบุ๊ก ให้พร่ำเพรื่อไม่ต้องคุยโทรศัพท์กันมากมายเสียเวลาเสียตังค์ผู้หญิงสมัยนี้เห็นหน้าพี่อย่างนี้ไหมผู้หญิงทุกคนด่ากลับมาหมด
จะพูดทำไมเนี่ย
อยากจะจีบผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
เดินหน้าไปแล้วท่องตามพี่เออขอโทษนะครับคุณผู้หญิงครับ
อ่าค่ะ
ยังไม่มีคิวเอาไมค์ให้กูยืมก่อน
อ่าขอโทษค่ะ
ขยันพูดจริงๆพูดเป็นลิเกไม่มีงานเล่นไม่ได้แต่งแต่งครับแต่งตัวเหมือนลูกหนูหี่ยังไงก็ไม่รู้
ถูก เข้าไปเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิงครับ
คือว่า
คือว่า
พูดกันตามตรงเลยนะ
พูดกันตามตรงเลยนะครับ
อย่าหาว่าอ้อมค้อม
อย่าหาว่าอ้อมค้อม
ถึงแม้
ถึงแม้
ผมเป็นผู้ชาย
ผมเป็นผู้ชาย
เดินมาหาคุณตรงนี้
เดินมาหาคุณตรงนี้
ผมอยากบอกความในใจ
ผมอยากบอกความในใจ
ผมเจอคุณครั้งแรก
ผมเจอคุณครั้งแรก
ทีนี้มีอะไรพูดไป
ทีนี้มีอะไรพูดไป
ไม่ใช่หมายความว่าเองมีอะไรมึงพูดไปเลย
ไม่ใช่หมายความว่าเองอะมีอะไรเองพูดไปเลย
เฮ้ยควายมึงสิ
ที่ควายมึงสิ
ตายแล้วด่าทำไมเนี่ย
เอาแล้วไงไม่น่าโง่เลย
เอาแล้วไงไม่น่าโง่ไง
แต่แล้วนี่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 
นี่
ด่าเรา
ไม่น่าเป็นหัวหน้ากูเลย
มันไม่น่าเป็นหัวหน้าคนนะ
บ้า
อ้าวกูเหรอ
ผมหมายความว่าคุณน่ะมีอะไรพูดไปเลยผมอุตส่าห์พูดเปิดทางไปแล้ว
ไอ้บ้าเฮ้ยพูดอย่างนี้มันเขินอ่ะ
ทำไมอีกอะ
มันเชยมากเลยพูดแบบนี้ว่าเชยนะ
เอางี้ร้องเพลงมา
ได้ได้ได้
เพลงอะไรก็ได้ที่มีหลักๆอืม
อ๋อรักๆเหรอ ปูมาขนาดนี้เลยนะ
ครับ
ได้ ขอโทษนะครับคุณ คือผมมีความในใจอยากจะระบายให้คุณได้รับรู้ คุณพอจะมีเวลาฟังสักนิดไหมครับ
ก็ถ้าหากว่าคุณมีเรื่องอะไรไม่มากก็พอจะมีเวลานิดนึงอะค่ะ
รักเมืองไทย
เฮ้อ
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
ชา
เราชาวไทยเกิดเพื่อไทยตายเพื่อไทย
แม่ก็ไทยลูกก็ไทยพ่อออกมาเป็นทหารไทยบ้า
เอ้า ชอบ อ้าวก็นี่ไงเพลงรัก
โอ้โหพารักอย่างนี้น่าพาไปอยู่ใต้
ไปทำไมใต้
มันไม่ใช่ มันนี่
ทำไม
มันใช่รักแบบนี้
อ้าว
เอางี้ คุยยังไงดีวะ